สวัสดีครับผมนะตอนนี้อยู่ผมซุปตาบ้านทุ่งครับผมบรรยากาศในช่วงที่ฝนตกครับผมโอ้โหสองสามวันแล้วฝนตกแรงมากครับผมในช่วงนี้นะครับนะแล้วก็ได้อ่า น้ำเขาเรียกว่าน้ำล้นน้ำหลากนะครับนะตอนนี้โอ้โหเขาเรียกว่าเป็นการ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับนะฮะโดยการหาปูหาปลาหาหอยกันครับผมไปดูกันครับผมไป เอาละครับนะเรามาดูผลงานครับผมการใส่ ของเซียนโต้งครับผมดูผลงานครับเอ้ย
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวตก
แป๊บเดียวนี่ครับ เต็มไอ้เงี้ยเอาขึ้นไหวบ่บาทเนี่ยดูครับ อ๋อทุ โอ้ย
มันหลอกตา
ก็หลอกตากูก็ว่ามันเต็มเลยโอ้ยดอก
เอาไปเอาไปเอาแล้วเอาน้ำมาใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอันเดียว
เอาตัดตัดก่อนตัดก่อน
เดี๋ยวอันนี้ใส่ไป
เออเอาน้ำมาใส่พี่
เออ
เอาน้ำมา
อันนี้แค่ sample นะครับนะ ดูน้ำ
โอ้สนิทเตรียมมันกับพูดพูดแล้วเนาะ
เอาใส่
นะ
แต่ให้มันยาวๆนะ
เออเอาอันนี้คือการใส่โต่งครับผม วิถีชีวิตการหาอยู่กินแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ นี่วิธีใส่โอ้มันคือปากบกลมจังไหนเนี่ยเหรอ
น้องเห็นมันกลมตัว
นี่น้ำแรงเลย นี่ครับโอ้นี่วิธีการใส่ จะหมานไม่หมานมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับนะ โอ้น้ำแรงว่ะ น้ำค่อนข้างจะแรงนะครับนะ
โอ้มันใส่ได้ป่ะเนี่ย
มันมันดันลงบ่โอ้เอาไหมเอาไหมเอาไหม
โอ้ย
ดินมันแข็ง
ตาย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 
โอ้นี่ครับผม เขาเรียกว่าน้ำมันเยอะน้ำมันหลากออกมาครับผม แล้วนู่นครับผม นี่ก็กำลังใส่โต่งในการ จับปลานะครับนะ กำลังใส่โต่งโอ้โหดูน้ำครับผมดูสายน้ำ
โอ้พี่ไม่มีอะไรมาใส่พี่
แรงมาก เอาเอา ตอนนี้ยังใส่โต่งยังไม่ได้นะครับนะ
โอ้
น้ำมันแรงครับผม ดูครับโอ้ย หืมเอา แล้วนี่ผลงาน ชิ้นแรกโอ้ดูครับผม โอ้ย ลูกปลาช่อน ลูกปลาช่อนนะฮะ ปลามีหอย โอ้ลูกปลาช่อน ปูก็มี
โอ้น้ำมันแห้งครับผมครับ
ปูน้อยครับผมนี่ โอ้มาดูปูครับผมนี่เขาจับปูได้นะครับเนี่ย ตัวเล็กๆโอ้ยเอาไปดอง ตำใส่ส้มตำสุดยอดครับผม นู่นนู่นนู่นปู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  ปูวิ่งไปแล้ว เออเออเออ โอ้นี่แบบหาแบบง่ายๆเลยนะครับนะ ขี่เลาะริมทางครับผมดูโอ้ยคน เหมือนมาเอาบุญกันนะครับตอนนี้ เหมือนมาเอาบุญครับ นี่อย่างน้อยหาอย่างน้อยเล็กน้อยเนี่ย
อย่างพี่
เอ้ย
เหลือมไปตลาดเหลือมส่งมือ
โอ้ เขาเรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับนี่
เออมัน มันบ่ทำได้วะ
ดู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 เอาน้ำบ่นั่นปานใดเนาะ
เออ คือมันมันต่ำกว่าบ่
ดูดูยายนะ เอ้ยยายได้ปลาซิวป่ะยายมือดึงดูยาย นี่ของยายนะโอ้ มีกระปูพร้อมวะโอ้ ปลาสลิด พูดเหรอ โอ้ ได้อยู่เนี่ยขนาดอันน้อยๆเลยเนาะ
อร่อยวะ
อืม
ตัวนั้นได้ดีอ่ะ
เฮ้ย
เด้เยอะน่ะเจ้า
เต้
ลง
โอ
ได้กินแล้วเขาบ่นะเนาะ
้ยได้กินทั้งข้าวได้กินทั้งปลาว่าบานเนี่ยโอ้ยเข่ากระงามบานเนี่ย
เออมันจะแค่เข่าพี่น่ะ เขางามคักวะ
สุดยอดเลยว่ะ เฮ้ย มีทั้งเด็กน้อยมาหา
น้ำไหลกลับวะ
ดูดูดูดิมาดูดิมาดูดิได้อะไรบ้าง ปลาได้หลายได้นะ
ปลาใหญ่ครับ
ปลาอันนี้จับเอาดินะโอ้ปูหนีบ
คอใหญ่
ปลาได้ปลาคอใหญ่พร้อมปะ เว้ย กูหมานใช่ปะ ปลาปูหลายได้จับเอาเลยยังไงนะ ฮะ
จับเอาครับ
จับเอาเออเก่งใช่ปะ นี่นะครับผม อีสานบ้านเฮาครับผมโอ้ย โอ้นี่ครับปลาติดด่างเต็มเลยนี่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 ปลาขี้เดือด ตรงนี้ใส่ด่างไว้ครับ ใส่ด่างไว้โอ้ ปลดเอามัดมือแบบเนี้ย นี่ก็ติด นู่นไปดูนู่นนู่นโอ้ได้หลายหรือวะ ดูใกล้ๆพุ่นน่ะติดไอ้เล่เลย พุ่นน่ะป้าขอดูเนี่ย ป้าได้หลายแท้นะนี่ใส่ด่างอย่างเดียวบ่
ใช่ใช่ใส่ด่างใส่ด่างใส่ด่าง
ปาดหมันแท้
เออ
เนี่ยว่าเนี่ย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  ร้อนๆเนี่ย
ตักไหลอยู่
นี่ เอาหลุดซ้ำ
อืมห้าน้องเชีย
ทางพุ่นเนี่ยเป็นพวงอะไรพุ่นเนี่ย
ห้าน้องเชีย ห้าน้องเชีย
นี่
ป่ามันก็สีน้อยก็ด่าง
อืม นี่ โอ้ สบายสบายเลยใส่ดังรัดไว้ นี่ครับ หนูไปดูข้างหน้านู้นอีก นี่ก็ใส่ดัง เอาเนี่ย ของพุ่นนี่ก็ติดดังอยู่เนี่ย ติดดังอยู่เลย นี่ใส่ดังไว้ โอ้ยคนแตกบึมบึมอยู่ ไปเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันต่อครับผม
เอ้ยมันไทยกันนะ
นี่ครับผมยามแล้วดามยามแล้วโอ้ใจร้อนแท้วะ
ฮะ
เปิดเอา
เอาใหม่ก็ได้
เอาเลย โอ้ได้อยู่นั่นน่ะ โอ
ก็เขาเรื่อยๆนะ
้โอ้
มัดมือเรามาเนี่ยยามหมมัดมือเรามาเนี่ย
อืม
บอกก็บอกซะเด้อ
อีกอีก พุ่นพุ่นเออ
พูดนะ โอ้
อาโถ โอ้ปูก็ได้ปลาก็ได้
แม่เรื่องมันก้อย
เอ
ได้หรอเนี่ย้เนี่ยแก
ย อืม
ฮะ
สุดยอดเลยวะ
ก้อยแม่ก้อยแม่
เอา
ก้อยแม่ได้หรอ
นี่ครับผมหากินแบบง่ายๆนะครับนะ
ได้อยู่คุณน่ะ
โอ้ตัวงามอยู่
เนาะ
โอ้เอาไปเลี้ยงได้บ่คือปลาข้อเนี่ย
โอ้ยฉีกเดือนเอ้ย
เอียงนะ
ฉีกเดือน
เอ๋
โอ้ต้องเอาเช่นไหนวะต้องเอานี่เทใส่ความจริงเนอะ
เอาที่เออแมนแมนเอา นี่ครับผมโอ
โอ้ขี้ดินแฟม้เอ้ย
ผลงาน
ฮะ
นี่ครับผลงานครับผมอันนี้แบ่งไปแล้วเป็นบางส่วน โอ้ยมองเห็นบ่ล่ะ นี่อันนี้แบบ ยังสดๆอยู่นะครับเนี่ยเนี่ย ปลา ปลาช่อนน้อยหุ่นแล้ว <laughs> ปลาช่อนน้อย นี่ครับ โอ้ย
ที่เรียกว่าเอื้อนว่าปลาลูกคอก
ปลาลูกคอกหรือปลาข้อน้อยนะครับนะฮะไม่มีใช่ปลาข้อใหญ่นี่ครับจัดเมนูครับผมเอาเมนูอะไรครับลูกพี่วันนี้ อ๋อตี
นี่ต้องออกต้องออก
อ่าหรือว่าหมกหม้อนี่เองนะครับแล้วก็จะมีการ เขาเรียกอะไรตำอ่ะ ก้อยตี ก้อยตี
โอ้ยแต่สิกินไล่ปวดมันเบา
นี่ครับผมนี่ครับผมตั้งหม้อเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวรอชิมกันครับผมนี่ครับผม โอ้ต้มปลา สุดยอดบรรยากาศครับผมวันนี้
รถเหยียบเอวด้วยนะ